เก็บใส่เดี๋ยวจะพอติดต่อให้ครับ
คลิปหน้านะบ๊ายบาย
อ้าวเริ่มแล้ว สวัสดีครับ
เบบี้ชา
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับวันนี้พบกับฮาร์ดหมูอ้วนนะคะวันนี้มาโกนดินออกกำลังกายนะ
อืม
ตอนนี้กำลังโกนอยู่แต่ตอนนี้มันโคตรเหนื่อยเลย
ทำ ทำ ทำตั้งนานแล้วก็เฮ็ดแตะโดนละเป็นชั่วโมงละ
เอา
เพิ่นเฮ็ดให้ตาอยู่นี่ <laughs> เพิ่นถ่าจอบตาวันสิมาจักเทื่อตาเพิ่นก็บ่มาจักเทื่อตาเพิ่นว่าก็ก้นดินเบิดกองนี่ ตาสิให้เงินร้อยหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นคือเอาซะบักคักย้านบ่ได้เงินร้อย <laughs> ทำดีๆลูกเดี๋ยวมันโดนเท้านะ อืม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยก็บอก จะเอาไปทำไมเงินร้อย
ฮะ
เซลไปหยัง
เอาไปเก็บซื้อสตาร์ทใหม่
เบ
แปดร้อยนะแปดร้อยแปดร้อย
ย
อย่าลืมกดติดตามนะกระทืบไลค์ให้มันถึงห้าพันไลค์นะ
<laughs>
ขอเถอะกระทืบกระทืบไลค์ กระทืบไลค์ให้มันลงมานะครับ
หนูจะได้ตังค์ไปซื้อสตั๊ดเหรอ
จะได้ตังไปซื้อสตาร์ทออกกำลังกาย
หนูจะได้หล่อๆใช่ไหม
จะได้หล่อๆตอนนี้อะไรก็ไม่รู้นี่
โอ้โห สาวจะได้ตึม <laughs> หมูอ้วน นั่นแหละอยากผอมก็ต้องออกกำลังกายลูก
ก็แม่ไม่ซื้อให้หนูสักทีหนูจะออกได้ไงล่ะ ปูมันเลื่อน
เออ เออ ใช้คู่นั้นไปก่อน
คู่นั้นอะไรมันจะเป็นรองเท้าฟุตซอลแล้ว
ช่วงนี้มันโควิดนะลูก
โควิดอะไร
โอ้โควิดนะลูกเขาต้องประหยัด
แปดร้อยก็ไปซื้อกับพ่อเมาส์ไงมันเป็นปุ่มแบบ เอ จี โคตรสวย
เออ ก็ทำงานอยากได้ก็ต้องทำเอาสิ ใครจ้างอะไรก็ทำไป
ก็แม่ไม่เห็นฝากให้หนูสักร้อยหนึ่งเลย
ถ้าทำได้แล้วค่อยซื้อเก็บตังค์ไว้เอง มันจะได้ภูมิใจ เออ สตาร์ทคู่นี้ฉันเป็นคนหาเงินซื้อเองนะ อะไรประมาณเนี้ย โอเค
ได้ แม่ให้หนูซื้อจริงได้ไหมแปดร้อยอ่ะ
เออ หนูต้องเก็บตังค์ก่อนดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูซื้อโซเลย
เออ ได้วันนี้เราไปใส่กระปุกออมสิน ใครให้ใส่กระปุกออมสินเลย
ได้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 
โอเค คู่นี้หนูหาตังค์ซื้อเองนะ มันจะได้ภูมิใจนะ
แปดร้อยนะเฮ้ย
โอเค
แพงนะ
อ่า แต่แม่ไม่ให้นะ
เดี๋ยวคิดยัง
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ
ให้ให้สักยี่สิบบาทหน่อย
<laughs> ให้ยี่สิบบาทก็ได้ งั้นก็บอกท่านผู้ชมดี
กระทืบไลค์ให้มันถึงห้าพันไลค์นะคะมันจะได้ไปซื้อสตาร์มาโชว์นะ
ๆสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ มันเหนื่อยแล้วเดี๋ยว
คลิป
ตอนเย็นค่อยไปกินข้าวคุยกันนะดีๆนะบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
ครับ โอเค